คิ้วตกก็ต้องเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะคะสี่แบบสี่ทรงสี่สไตล์ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้ก็เจอกับฟ้าคิ้วโลนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่าวันนี้จะมาเขียนคิ้วให้ทุกคนได้ดูนะคะสี่แบบสี่ทรงสี่สไตล์เลยนะคะบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นการเขียนคิ้วที่ง่ายแล้วก็เข้าใจเลยนะคะฟ้าเข้าใจเลยว่าคนที่เขียนคิ้วไม่เก่งแบบฟ้าก็ต้องเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะคะกับการเขียนคิ้วในทุกๆวันนั่นเองเนาะฟ้านะคะเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของคิ้วตกเขียนคิ้วยากมากคนคิ้วตกเนี่ยจะเขียนยังไงให้คิ้วไม่ตกคือเขียนแล้วก็คือตกแล้วตกอีกว่างั้นนะจ๊ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาเริ่มการเขียนคิ้วแล้วกันเนาะไปไปเขียนคิ้วดีกว่าค่ะเขียนคิ้วสี่แบบสี่สไตล์ของฟ้าเป็นอะไรยังไงมามาดูกันดีกว่าแบบแรกเลยนะคะที่ฟ้าจะมาเขียนให้คนได้ดูก็คือเป็นแบบทรงคิ้วของเราเองเลยเนาะซึ่งก็จะมีความง่ายในตัวนะคะแต่ว่าก็ต้องกันคิ้วก่อนนะทุกคนการกันคิ้วให้มันเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขียนก็จะเขียนง่ายๆหน่อยเนาะฟ้าก็จะเลือกที่เขียนคิ้วแบบ
Okay.
auto pencil เลยนะคะมันจะได้แบบง่ายๆเนาะเทคนิคการเขียนคิ้วของฟ้าก็คือเขียนฐานแล้วค่อยมาเขียนกรอบบนแล้วค่อยมาถมคิ้วแล้วค่อยปัดคิ้วก็คือเสร็จพิธีเลยนะจ๊ะเราก็จะเริ่มจากฐานคิ้วก่อนนะคะทุกคนเราก็จะค่อยๆเขียนฐานอันนี้คือทรงแรกนะทรง คิ้วของเราเองเลย เห็นปะ เราเขียนกรอบล่างได้แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็ค่อยมาเขียนกรอบบนแล้วก็ค่อยๆเขียนหางแบบนี้ อ่ะทุกคนพอเราได้กรอบคิ้วแบบนี้ใช่ปะแล้วก็ทำการถมคิ้วเลยค่ะการถมคิ้วทุกคนจะใช้ดินสอเขียนคิ้วถมเลยก็ได้หรือจะใช้เป็นแบบฝุ่นในการถมคิ้วเลยก็ได้นะคะมันจะได้แบบว่าเออไม่เปลืองที่เขียนคิ้วเราเนาะถ้าเราเขียนคิ้วแบบทรงคิ้วของเราเองเลยอะถ้าเรากันคิ้วอะมันก็จะง่ายเลยนะให้แบบหัวคิ้วมันฟุ้งๆนี่ ทรงแรกของเราก็เป็นทรงคิ้วของเราเองเห็นปะง่ายเนาะก็จะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะอ่ะดู อ๋อ อ๋อความแตกต่างคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าจริงๆอะทุกคนซึ่งแบบนะเออ เขียนง่ายไหมง่ายเนาะ ไปทรงต่อไปกันดีกว่าค่ะ โอเคทุกคนมาคิ้วแบบที่สองกันมาดีกว่านะคะแบบที่สองนี้ก็จะแบบทรงโคเรียโคเรียหน่อยนะคะก็คือเหมือนจะเขียนแล้วก็ไม่เขียนไปในตัวเอ๊ะมันมีความง่ายกับความยากในตัวนะคะเขียนไงให้ดูธรรมชาติลงโทษแล้วอยากจะได้คิ้วที่แบบว่าสวยแบบธรรมชาติแต่ทำยังไงดีมือเราก็หนักเสียเหลือเกินนะคะฟ้าก็จะเลือกเป็นดินสอเขียนคิ้วที่อ่อน มากๆเลยนะคะสำหรับเราเนาะแต่ว่าคนผมดำก็สามารถใช้ได้นะคะดินสอเขียนคิ้วอันนี้เนาะเป็นของแบรนด์ยูซานะคะฟ้าชอบเอามาเขียนแบบถุงใต้ตาเออให้เป็นเป็นถุงใต้ตาแบบหลอกๆอะไรอย่างนี้อ่ะก็จะเป็นแบบนี้หัวก็จะเป็นแบนหน่อยนะคะเรามาเริ่มกันเลยเขียนยังไงให้ดูธรรมชาตินะเราก็จะเริ่มที่ฐานคิ้วเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบตรงๆหน่อยวะเราก็จะเริ่ม ฐานอย่างนี้เลยแล้วก็ ตรงๆหน่อยๆ คือบางทีมันก็ เขียนไม่ค่อยเก่งนะอ๋อแล้วเราก็ค่อยๆถมเบาๆนะคะทุกคนถมอย่างเบามือ แบบนี้เลยอันนี้เหมือนอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกับทรงแรกหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเน้นธรรมชาติจริงๆแล้วก็คืออ่อนมากจริงๆเขียนยังไงให้มันดูเหมือนไม่เขียนอันนี้เป็นข้อจำกัดตรงที่ว่าต้องหาดินสอเขียนคิ้วที่อ่อนมากจริงๆอย่างนี้นะคะเป็นต้น รอจ้าโอเคทุกคนมาคิ้วแบบที่สามกันบ้างดีกว่านะคะบอกได้เลยว่าคิ้วนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาคิ้วสำหรับคนที่คิ้วตกโดยเฉพาะเลยนะคะอย่างเช่นฟ้าเป็นต้นเนาะซึ่งการที่เขียนคิ้วยังไงให้ดูไม่ตกก็คือจะแบบโก่งๆโค้งๆขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะถามว่าเขียนง่ายไหมมันก็จะมีความง่ายกับความยากในตัวเหมือนเดิมจะบอกว่าการเขียนคิ้วมันไม่มีคำว่าง่ายสำหรับฟ้าเลยนะมันเป็นคำว่ายากในตัว ตลอดเลยนะคะเอาล่ะก็จะมาเริ่มเขียนคิ้วกันดีกว่าเนาะเราก็จะเริ่มที่ฐานคิ้วก่อนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราจะทำการเขียนให้มันโก่งโค้งขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยดูนะจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ทุกคนดูดีๆฟ้าก็จะเขียนแบบนี้เลย ขึ้นอย่างนี้เลยนะทุกคนเห็นปะ เห็นไหม ฟ้าจะเขียนขึ้นแบบนี้เลยนะแบบถึงขอบบนเลยทุกคนเห็นปะเออแล้วเราก็ค่อยๆทำการ หักมุมลงมาอย่างนี้หักมุมลงมาหักมุมลงมา อย่างนี้เลย อ่าอย่างนี้เลยทุกคนนี่คือฐานฟ้า มันก็จะแก้ปัญหาการคิ้วตกขึ้นมานิดหน่อยนะคะต่อไปเรามาเริ่มที่กรอบบนกรอบบนจะจบอะไรยังไงมาดูกันเราก็จะเริ่มที่หัวคิ้วก่อนเลย เสร็จปุ๊บ เราก็จะ slope ไปตามแบบนี้เลย อ่ามันก็จะบรรจบแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน เอาล่ะตัวช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะเช่น cotton bud เป็นต้นเนาะเดี๋ยวขอหยิบ cotton bud แป๊บนึงโอเคกลับมาละ โอเคค่ะทุกคน cotton bud ช่วยได้นะคะสำหรับในการที่เราจะเขียนคิ้วเนาะแล้วก็จะทำการเก็บกรอบแบบนี้ก่อนเลย เราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยทำอะไรยังไงได้ต่อนะคะ แล้วก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงนี้ ท้องคิ้วให้มันดูแบบเป็นกรอบมากที่สุด แล้วก็ถมๆไปในตัวแบบนี้เลยนะคะ ใช้ cotton bud ไปด้วย ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้ อ๋อ เราก็จะได้คิ้วแบบโก่งโค้งขึ้นมาหน่อย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะทุกคนสังเกตนะคะ มันอาจจะมีขนคิ้วฟ้า บ้างเล็กน้อยตรงนี้นะ ฟ้าไม่ได้กันนะคะทุกคน ฟ้าไม่อยากกันคิ้วเยอะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ซีเรียสก็อาจจะปล่อยๆไปได้ มองไกลๆก็คือไม่ค่อยเห็นใช่ป่ะ แต่ถ้ามองใกล้ๆแบบจ้องๆก็คือจะเห็นหน่อยนะขนคิ้วเนาะ ถ้าใครไม่ชอบในส่วนของตรงนี้ก็ใช้คอนซีลเลอร์กบขนคิ้วตรงท้องคิ้วได้เลยนะคะ ถ้าเรารู้ว่าแบบเฮ้ยมันเขียนออกนอกเส้นออกนอกกรอบอะไรเงี้ย เราก็ทำการเก็บรายละเอียดโดยการใช้ cotton bud แบบนี้เลย ใช้แปรงนะคะ ปัดคิ้วปัดเลยค่ะ นี่คือเป็นอันเสร็จพิธีของคนที่มีปัญหาคิ้วตกแบบฟ้านะจ๊ะ มาที่คิ้วแบบสุดท้ายกันดีกว่า เป็นคิ้วที่ใช้คำว่า เฮ้ย ถ้าเราแค่อยากจะออกไปซื้อของที่เซเว่นหรือออกไปแค่แบบอยากจะหน้าสด แต่ก็ไม่ได้อยากจะหน้าสดเต็มที่ ไม่อยากเขียนคิ้ว แต่ก็อยากมีขนคิ้ว แนะนำเลยว่าแบบสุดท้ายแบบนี้คือแบบที่ตอบโจทย์สำหรับเรามากที่สุดนะคะ โดยการที่เราใช้แค่มาสคาร่าในการปัดคิ้วเท่านั้นเองเนาะ ซึ่งมาสคาร่าในการปัดคิ้วในวันนี้ฟ้าจะใช้เป็นแบบว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เป็นของไดโซะแบบใกล้จะหมดแล้วจริงๆ มาสคาร่าอะไรก็ได้เลยที่มันใกล้จะหมดเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าชีวิตจริงที่ฟ้าใช้นะ ก็จะใช้เป็นของ Maybelline ที่เป็น waterproof เลยอย่างนั้นอะคือแบบแน่นอนว่าคิ้วเราก็จะเหมือนขนคิ้วจริงๆเลยนะคะ ง่ายๆสั้นๆ และได้ใจความก็คือแค่ปัดคิ้วเท่านั้นเอง ขนคิ้วก็จะมาโดยทันทีทันใด อ่ะ เริ่ม ปัดย้อนขนคิ้วก่อนแบบนี้หนึ่งแมทช์ แล้วเราก็ ปัดเรียงขนคิ้วแบบนี้เลย เราก็จะมีขนคิ้วแบบ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเห็นปะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยว่ามันมีขนคิ้วขึ้นมาจริงๆ เห็นไหมทุกคน ง่ายๆ สั้นๆ ดู อ่ะ ฉันมีขนคิ้วแบบไหลๆ เห็นไหมแบบ เฮ้ย ถึงแม้เราจะไม่ได้มีขนคิ้วเยอะก็ตามแต่ แต่มันก็ดูมีขนคิ้วเห็นไหม กับอีกข้างหนึ่ง แล้วก็มีสิวให้ดูเม็ดหนึ่งด้วย <laughs> นี่เลยเห็นปะ เห็นปะ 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 จี เห็นไหม แค่นี้คือจบเลย จึ้งมากแม่ แบบถ้าสมมติเราจะออกไปข้างนอก แค่แบบไปซื้อของแค่สั้นๆ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบว่าไปท่องไปเที่ยวแบบยาวนานนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีก เทคนิคหนึ่งในการที่สามารถหลอกตาคนดูเราได้ว่าแบบเฮ้ย อีนี่ก็มีคิ้วเหมือนกันเด้อ นะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็นเทคนิคการเขียนคิ้วของฟ้านะคะ แบบสีแบบสีสไตล์ในการเขียนคิ้วเลยนะ บอกได้เลยว่าใครที่มีปัญหาคิ้วตกแบบฟ้านะ ดูคลิปนี้เลย บอกได้เลยว่าคิ้วจะไม่ตกอีกต่อไปนะคะ และนี่ก็คือการปัดคิ้วเท่านั้นเอง ดูซิมีขนคิ้วแบบหลอกตาประชาชนเห็นไหม เอาล่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะจุ๊บ